สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก Yesterday the Series รอยรักวันวานครับ
Yesterday the Series รอยรักวันวานครับ
ผมฟอร์ดธิติพงศ์ครับรับบทเป็นเวียครับ
ผมพิวัฒน์ธรรับบทเป็นเควินครับ
ตอนนี้เราอยู่ในการคนดังนั่งเคลียร์นะคะพบกับสองทายาทนักธุรกิจใหญ่ในวงการตอนนี้ค่ะแนะนำตัวเราไว้เรารู้จักรู้จักไหมคะ
ครับผมผมเวียครับ เป็นทายาทของ วี พี จี Group ครับ
ครับผมส่วนผมเควินครับ เป็นทายาทของ King Group ครับ
คุณเวียไม่เห็นหน้าเห็นตามาหนึ่งปีหายไปไหนมาคะเนี่ย
อืมมีบางเรื่องที่ต้องกลับไปเคลียร์ครับรู้สึกว่าทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจที่ต้องพักหน่อย
อืมพักนานเลยแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้วครับ
อ่าเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักขออนุญาตสอบถามทั้งสองคนหน่อยว่าสถานะเป็นยังไงบ้างโสดหรือว่ามีเจ้าของ
อืม ผมโสดนะครับ
อืม
ผมไม่โสดครับ
มีแฟนแล้วเหรอคะ
อยู่ข้างๆครับ
แต่แล้วแต่แล้ว
มุมมองความรักของกับทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างคะของคุณเวลคุณอาวิ
เควิน
เควิน
สำหรับผมแล้วครับ อืม ผมรักใครผมเต็มที่นะครับ แต่บางครั้งความเต็มที่ของผมกลับโดนหักหลัง มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจครับ
สำหรับผมผมรักใครและผมให้จริงครับ และผมจะไม่มีวันเปลี่ยนใจครับ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะมองผมผิดยังไงก็ตาม ผมจะทำให้เราทั้งสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้ได้ครับ
สมมุติถ้ามีแฟนแล้วแฟนนอกใจหรือว่าแฟนตามหึงหวงตลอดเวลากักขังหน่วงเหนี่ยวเราจะมีวิธีรับมือกับแฟนยังไงอะเรื่องนี้
อืม ผมคิดว่าเราดูที่เจตนาของเขาครับ ทุกๆอย่างผมว่ามันเริ่มจากการที่เราจะต้องกลับมาหันหน้ามาคุยกันก่อน ลดทิฐิของตัวเองดูแล้วก็ลองมองดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะบางทีพอเราเข้าใจอยู่แค่ฝั่งเดียว แต่เราไม่ได้เข้าใจคนตรงหน้าเลย มันอาจจะทำให้เกิดอะไรที่มันเป็นบาดแผลในใจขึ้นได้ครับ
ผมว่า
แก้ตัว
เออคุณเวย์เห็นด้วยไหมครับ
ผมว่าบางอย่างโอกาสมีให้ครั้งเดียวครับ เนาะอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วบางครั้ง แก้วที่มันแตกไปแล้วมันกลับมาซ่อมไม่ได้แล้วครับ
วี
มันอาจจะยากเกินไปหรือเปล่า
อืมถ้าไปด้วยกันไม่ได้เราต้องเลิกลากันคุณมองบทเรียนที่ผ่านมาเป็นบทเรียนหรือว่าบาดแผล
สำหรับผมมันคือทั้งบทเรียนและบาดแผลครับ บทเรียนที่สอนให้เราได้ใช้ชีวิต แล้วก็บาดแผลที่คอยย้ำเตือนเราเสมอ
ผมไม่ยอมครับ ผมจะไม่ให้มันเป็นทั้งบทเรียนหรือว่าบาดแผล ทุกอย่างจะต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของซีรีส์จาก
เย้
Yesterday the series
เออตัดออกไปนะฟอร์ดที่ทะเลาะกันปะวะอะไรวะอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้ว
จะได้ดูยังไงคะขอช่องทางการติดตาม
ยังไงความเข้มข้นขนาดนี้
ก็ ทาง WeTV นะครับ Original ครับ WeTV เอ้ยขอโทษครับหนึ่งสองสามทาง WeTV นะครับทุกคนเท่านั้นนะครับมีเวอร์ชัน uncut ด้วยแล้วก็มี วี ไอ พี ด้วยนะครับทุกคนนี่
ใช่ครับ สามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มนะครับทุกคนแล้วมาติดตามความรักของวีกับเควินไปด้วยกันนะครับ
ครับผม
เริ่มตอนแรก
เริ่มตอนแรกทุกคนวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับทุกคนอย่าพลาดกันนะครับซึ่งอย่าบอกว่าวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี้ใครเป็น วี ไอ พี ได้ดูไปเลย
สอง อีพี
episode ครับ
นะครับ ใช่แล้วทุกคนรอติดตามนะครับ รับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันเข้มข้นแน่นอนครับ
<laughs> ครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ